วิชชุมมาลาฉันท์ แปด ข่าวเสิกอึกอึง ทราบถึงบัดดล ในหมู่ผู้คน ชาวเวสาลี แทบทุกถิ่นหมด ชนบทบุรี อกสั่นขวัญหนี หวาดกลัวทั่วไป ตื่นตาหน้าเผือด หมดเลือดสั่นกาย หลบลี้หนีตาย วุ่นวันพรั่นใจ ซุกครอกซอกครัว ซ่อนตัวแตกภัย เข้าดงพงไพร ทิ้งย่านบ้านตน เหลือจากห้ามปราม ชาวคามล่าลาด พันหัวหน้าราช ขุนด่านดำบน หารือแก่กัน คิดผันผ่อนปรน จักไม่ให้พ้น มคธข้ามมา จึงให้ตีกลอง ป่าวร้องทันที แจ้งข่าวภัยรี รุกเบียนบีฑา เพื่อหมู่ผู้มี วัชชีอาณา ชุมนุมบัญชา ป้องกันฉันใด